ต้องบอกว่าว่างนี่เนี่ยผู้ใหญ่เนี่ยเห็นความสำคัญของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะมีคนลงมาดูแลมีคนลงมาส่งเสริมไล่ฐานเลยค่ะ
อืม ครับ ครับ
รวมไปถึงฐานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะท่านได้ออกมายืนยันว่าจะมีการสร้างสะพานข้ามเกาะสมุยอย่างแน่นอนเป็นเส้นทางเกาะมุยขนมจากสุราษฎร์ไปคอนเลยนะระยะทางประมาณ17กิโลเมตรค่ะโดยคาดว่าจะเปิดใช้ในปี
อืม
2573 กันนับไปอีกประมาณ8ปีนี้เองค่ะ
ครับ
นายพิพัฒน์รัชกิจประการค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้ให้สัมภาษณ์ผ่านทางรายการคุยเรื่องบ้านคุยเรื่องเมืองคุยทุกเรื่องกับรัฐมนตรีแรกวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะบิวเกรียงที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีเรื่องราวที่พูดคุยก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโครงการสร้างสะพานข้ามไปเกาะมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนชาวเกาะมุยเนี่ยถามหากันมานานแล้วค่ะท่านเองก็บอกว่าได้หารือกับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนั่นก็คือท่านศักดิ์สยามชิดชอบค่ะว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ยอีกไม่กี่วันเนี่ยจะมีการลงไปหารือกับผู้ประกอบการบนเกาะมุยแต่มาติเนี่ยเป็นการภายในว่าจากอดีตเนี่ยมีข้อมูลว่าการก่อสร้างเนี่ยไม่คุ้มค่ากับการลงทุนค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีการท่องเที่ยวเข้ามาและก็มีคนสัญจรเพิ่มขึ้นควรจะสร้างเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกค่ะ
อืม นะครับโดยเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคมที่ผ่านมารัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นประธานในพิธีลงนาม บันทึกข้อตกลงความร่วมมือเพื่อบูรณาการการพัฒนานวัตกรรมและโครงข่ายทางถนนรวมกันระหว่างกรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบทและกรมการและการทางพิเศษแห่งประเทศไทยโดยโครงการสะพานเชื่อมระหว่างเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีไปยังอำเภอเกาะสนองอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
อำเภอขนอม ค่ะ ค่ะ
ระยะทางเนี่ย 17 กิโลเมตรครับให้การทางพิเศษแห่งประเทศไทยเป็นผู้ดำเนินโครงการซึ่งนายสุรเชษฐ์เล่าพูนสุขผู้ว่าการทางพิเศษแห่งประเทศไทยนี่แหละครับระบุว่าคาดว่าจะใช้เวลาในการก่อสร้างเนี่ย 8 ปีนะงบประมาณเนี่ย
อืม
25,000 ล้านบาทเปิดใช้ในปี 2573 8 ปีข้างหน้าครับน้องซีโบเรา
ใช่ค่ะแต่ก้อนเนี่ยอาจจะไม่คุ้มแต่ว่างนี่สุราษฎร์เฟืองฟู
ครับ
มีหลายๆกอมีสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็บอกว่าคนสุราษฎร์ก็เป็นเจ้าบ้านที่ดีกันฉะนั้นค่ะก็เลยต้องมาทบกันไหมนะ8
ครับ
ปีข้างหน้ามาแลกกันค่ะซึ่งความเจริญรุ่งเรืองที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ
ครับหลายคนว่าทำได้หรือไม่นะครับได้ไม่ได้ไม่รู้เราไปเลยที่สงขลานะนี่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครม.ทุ่มงบไป 7,000 ล้านนะครับสร้างสะพานข้ามทะเลครับสงขลา
อืม ค่ะ
เชื่อมต่อระหว่างสงขลากับพัทลุงนะ
ใช่ค่ะ
นี่แล้วก็มีอีกสะพานหนึ่งที่กำลังจะสร้างก็คือสะพานเชื่อมเกาะลันตาจังหวัดกระบี่นั่นเองครับ
ย่นระยะเวลาการเดินทางในจังหู้นะพี่บอกเลียงนะ
ครับ